สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า dd ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random ซึ่งพลังงานจะเอ่อ energy จะเป็นส่วนรวมนะคะ ทั่วไปไม่ได้จำกัดว่าเป็น energy ของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นถ้าคุณดูคลิปแล้วมีความรู้สึกว่ามันตรงกับคุณ คุณก็สามารถดูต่อไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณดูแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นของคุณ คุณก็สามารถไปดูคลิปอื่นได้เลยค่ะ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ Universe Divine Angel ช่วย guideline บอกเล่าเรื่องราวของชีวิตของคุณด้วยนะคะ กับหัวข้อที่ว่าใครที่จะเข้ามาชัดเจนในความรักกับคุณจริงๆ เข้ามาชัดเจนในความรักกับคุณจริงๆ หมายถึงมาแบบจริงจังจริงใจนะคะ มาแบบว่าตั้งใจมารักตั้งใจมาคบแบบนี้นะคะ เป็น energy ของคนที่ไม่หลอกลวงนะคะ Two of Cups Three of Swords โอเค The Hierophant The Sun คลิปเป็น timeless นะคะ คุณสามารถดูได้ทุกช่วงเวลา The Chariot Ace of Wands The Moon X of Cups ประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันตอนนี้ยังไม่เปิดรับดูดวงนะคะ ก็ไม่มีกำหนดที่จะเปิดรับนะคะ ดังนั้นคุณสามารถดูคลิปอื่นไปได้นะคะ Ten of Pentacles เนื่องจากอันไม่ค่อยมีเวลานะ แล้วก็คิดว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ จึงยังไม่มีกำหนด Seven of Swords ใต้ไพ่เป็น King of Swords เอ่อพลังงานของคุณเนี่ย อันคิดว่าคุณอาจจะเคยรักใครสักคนหนึ่ง เป็นไปได้ว่าบางท่านเนี่ยดิว จนคุณคอมมิตเมนต์แล้วก็มีครอบครัวแล้ว แล้วก็จบแล้วพังทลายไปแล้ว ความหวังต่างๆ ความฝัน ความรู้สึกความรัก มันกลายเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจของคุณ แล้วอันคิดว่าคุณใช้ธรรมะเยียวยา เยียวยาให้ตัวคุณกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่บวก คุณเป็นคนที่ ไม่ได้รอให้โชคชะตาจะต้องมาช่วยคุณ อันคิดว่าตอนนี้คุณพยายาม เต็มที่แล้วกับชีวิตของคุณ ถ้าก่อนหน้านี้คุณกำลังอดทนกับใครบางคน กับคนรักของคุณที่คุณเคยดิวด้วยนะ เคย คอนแทคด้วยนะ อันคิดว่าคุณทนมาอย่างที่สุดแล้ว ทนจน คุณทนไม่ไหว จากเดิมที่ค่อยๆทนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สามดาบกลายเป็นเจ็ดดาบ กลายเป็น King of Swords จนสุดท้ายแล้วคุณยอมแพ้ คุณยอมตัดจบ คุณยอม move on ไป ไปข้างหน้าด้วยตัวของคุณเอง และน่าจะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับคุณส่วนใหญ่ พลังงานส่วนใหญ่เนี่ย คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยขาของคุณเอง คุณยอม ปลดปลงละวางปล่อยวางกับ energy ของความรัก หรืออาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินด้วย บางท่านมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ย้ายที่อยู่ ย้ายงาน หรือ อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเลยค่ะ จากคนที่เคยเป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วก็มั่นคง แล้วก็ Hierophant เนี่ยเป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่ จริงจังจริงใจซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อคนรัก แต่อันคิดว่า ต่อจากนี้ไป คุณจะโฟกัสที่ตัวคุณแล้ว แล้วบางท่าน อันที่ว่าคุณเริ่มแล้ว คุณเริ่มที่จะปกป้องตัวเองบ้าง ปกป้องขั้นสุด เพราะคุณเจ็บที่สุด ค่อยๆเจ็บมาเรื่อยๆ สะสมความเจ็บมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ คุณไม่เหลือ พื้นที่เอาไว้ให้ใครได้แก้ตัวอะไรอีกแล้วสำหรับ พลังงานความรักเก่าๆ อันคิดว่าคุณจะบอกลา แล้วถ้าคุณ ตั้งใจจะจบ move on ไป หรือ move on ไปแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่คุณจะมีใครเข้ามาอีกให้คุณได้เลือก ดังนั้นถ้ามีใครเข้ามาอีกในช่วงนี้ ขอให้คุณเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วมาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตคุณ มาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น มาทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย มาปรับชีวิตของคุณอะที่มันอยู่ในด้าน dark side ให้มันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แสงสว่างเข้ามาในชีวิต เลือกคนที่เขาเข้ามาแล้วเป็นพหูสูตเป็นกัลยาณมิตรให้คุณ เป็นคนที่จะมาเติมไฟพลังงานชีวิตให้คุณ ไม่ใช่คนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกปวดหัววุ่นวาย มีแต่ปัญหา มีแต่เรื่องราว มีแต่ประเด็นไปหมด หัวก็ปวด ชีวิตก็เครียด ใจก็เจ็บปวด ร่างกายก็ทุกข์ อันเห็นด้วยนะ ถ้าคุณจะยุติ เพราะอันดูแล้วพลังงานของคุณอ่ะ คุณทนมาเยอะกับพลังงาน energy เก่าๆอ่ะ ทนจนคุณทนไม่ได้แล้ว คุณจึงยอมปล่อย พลังงานอาจจะเป็นราศีกุม ราศีมีน ราศีกัน วันอาทิตย์เลขหนึ่ง เอ่อ เมษ สิงห์ธนู พิจิก กรกฎ ราศีสิงห์ คนวันจันทร์ ราศีมังกร ราศีกัน ลัคนากัน ราศีกรกฎ King of Swords เอ่อ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ energy ค่อนข้างโดดเด่น อืม ก็ทำได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่มีความสุข ถ้าพยายามถึงที่สุดแล้ว คุณก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะได้พยายามถึงที่สุดแล้ว ก็ขอให้ออกมานะคะ โอเค ขอดูพลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อมาชัดเจนในความรักกับคุณจริงๆ มาดูซิพลังงานของเขาคนนั้นเป็นใคร คุณจะได้เจอเมื่อไหร่ อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณที่สดใสกว่าเดิมนะคะ Queen of Wands ชีวิตคนเรามันสั้นนะคะ ไม่ควรจะทนอยู่กับอะไรที่ทำให้เราทุกข์ใจตลอดเวลา มันบั่นทอนชีวิต เอ่อ ชีวิตมีเวลาไม่ยาวนานนะ Hangman ถ้ากรณีที่คุณทนมาเต็มที่แล้วเนี่ยนะ คุณก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าทำเต็มที่แล้ว พยายามที่สุดแล้ว King เอ่อ Queen of Wands กับ King of Wands เนี่ย มีความเป็นคู่ของคุณนะ เป็นคู่แท้ด้วย คนนี้อาจจะเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ หรือชอบใช้ความคิด ชอบตกตะกอนความคิด The Tower Chapter เก่าจะจบลงแล้วนะคะ สำหรับคนที่ทำใจไม่ได้ Ten of Pentacles เดี๋ยวคุณจะมีแรงฮึดที่จะไปต่อกับชีวิตนะ จะยอมจบทุกเรื่องราว อันคิดว่า ถ้าก่อนหน้านี้คุณพยายามยื้อตลอด ยื้อความรักมาตลอด แปลว่าต่อจากนี้ไปคุณจะไม่ยื้อ แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่เขา เนี่ยเหมือนกับ เออเขาเอาแตงโมหวานๆมาให้คุณอะ ได้กินแตงโมเย็นๆสดชื่นชื่นใจมันจะมีความสุขอะมันจะปลอดโปร่งโล่งใจ relax fulfill นะมันจะไม่ทำให้เครียด แล้วก็ถ้าก่อนหน้านี้มีแต่เรื่องวุ่นวายกับคุณในชีวิตนะ อันคิดว่าคุณจะตัดจบ สถานการณ์ทุกอย่างมันจะเป็น Tower ไม่ว่าเรื่องของงานคนที่วุ่นวายสับสนความรักที่ปวดหัวมีแต่ปัญหา มีแต่ดราม่า ผู้คนที่วุ่นวาย สับสนมากเกินไปอันคิดว่า คุณจะไม่สนใจละ สี่ดาวอะคุณจะปล่อยเบอร์ละ คุณจะเฉยคุณจะวางเฉยทำใจได้แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ยี่หระกับมันแล้วจะมุ่งเน้นไปที่ความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองของคุณแล้วนะ Page of Swords เนี่ย อันคิดว่าคุณจะปกป้องตัวเองและหลังจากที่คุณเครียดทุกข์กังวลเศร้ามานานนะนะ อาจจะเป็นสี่เดือนถึงสี่ปีหรือห้าเดือนถึงห้าปีที่คุณอดทนมาตลอด The Star เนี่ย คิดว่าคนนี้จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะ เขาจะเป็นคนที่ปกป้องคุณเนี่ย เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ Hierophant เป็นคนที่มีเสน่ห์อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะมีความเป็นคู่กับคุณเนี่ย เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันเป็นคู่ที่วัยวุฒิคุณวุฒิ ใกล้เคียงไล่เลี่ยกัน เป็นคนที่จะเข้ามาปลดบล็อก ความทุกข์เศร้าให้คุณอะ Ace of Wands บางท่านเขาอาจจะมาสนับสนุนเรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะคะ แล้วก็นำความรักที่จริงใจอะเหมือนกับ สายน้ำที่เย็นฉ่ำ แตงโมหวานๆแบบเนี้ยความรักที่มันหวานๆความรักสีแดงมีความสุขสดใสท่ามกลางธรรมชาติอะ ก็ ถ้าคุณสามารถ move on ถ้าคุณสามารถ move on มาจาก energy เก่าๆสามารถตัดใจตัดจบได้ก็ ก็ขอให้คุณตัดจบเลยนะคะอย่ายื้อเวลา กับความรักที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้กับชีวิตอะ ไม่ได้มาช่วยให้คุณดีขึ้นแต่มาช่วยให้คุณเนี่ยเป็นสี่ดาบ เป็นหนึ่งดาบจากคนที่มองโลกเป็นเดอะซันอะ แล้ว กลายมาทำให้คุณเครียดคุณเศร้ามีแต่เรื่องราวมีแต่ปัญหา ชีวิตคุณพังเพราะคนรักคนเก่า energy เก่าๆเนี่ยอันเห็นว่าตัดจบไปเถอะค่ะ ถ้าคุณทำใจได้นะ แล้วมีโอกาสจะได้เจอคนที่จะเข้ามา ช่วยชีวิตคุณ ความคิดคุณ ทัศนคติคุณมั่นคงขึ้น การเงินดีขึ้น การงานดีขึ้น อยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตมีความสุข เขาจะนำพา energy ที่มันเบิกบาน รีแลกซ์ มาเติมเต็มให้กับคุณ ทำให้คุณรู้สึกรักตัวเองมากกว่า มากกว่า energy เก่าๆที่คุณเคยอยู่กับเขาแล้วคุณบั่นทอนจิตใจค่ะ มีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณจริงๆนะ มีความเป็นศีลเสมอกัน อาจจะมาด้วยเรื่องงานเรื่องเงิน หรือมาช่วยเหลือ support เรื่องงานเรื่องเงิน มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนนี้จะเป็นคนที่ปลอบประโลมเก่งให้กำลังใจเก่งให้คำปรึกษา แล้วก็ มีความเมตตากรุณาให้คุณ มีความจริงใจ มีความเอ็นดูให้กับคุณนะ จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด หรือไม่มาทำ สร้างเรื่องวุ่นวายอะไรให้คุณต้องรู้สึกว่ามันปวดหัวมันเครียดเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ อืม ก็ยินดีนะ ถ้าเขาจะเข้ามาขอให้คุณเปิดรับ นะคะ เอ่ออาจจะเป็นราศีเมษสิงห์ธนู แฮงแมนเนี่ยราศีกัน ราศีตุล เอ่อราศีกัน ราศีมิถุน ราศีพฤษภราศีมังกร ราศีกุม ราศีพิจิก กรกฎมีน ราศีสิงห์ ค่ะ ก็ไม่นานอ่ะ อันคิดว่า เอ่อ หนึ่งเดือนนี้ หนึ่งเดือนนี้เป็นต้นไป จนถึงสี่เดือน นะคะ อาจจะเป็นไตรมาสที่สองของปีนี้ ก็ ถ้าคุณโสดนะ ยังไม่ได้มีพันธะอะไรเรื่องของเอกสารทะเบียนสมรสอะไรเนี่ย คุณก็ สามารถเปิดรับ energy ใหม่ๆ เพื่อเรียนรู้ดูใจกันไปได้นะคะ อย่าปิดกั้นโอกาสนะ โอเค ขอดูสิ่งที่ Universe อยากจะ guideline Six of Wands โอเค คนนี้เขามั่นคงในความรักนะคะ Four of Swords เขาเข้าใจถึง เรื่องราวของความเจ็บปวดในความรักอ่ะ เขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ในการ เคยคบหาใครมา King of Cups มีความมั่นคงมากๆระดับขั้นสุด อาจจะเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีอะไรแบบนี้ก็ได้นะ หรืออาจจะมีที่ทางเยอะมีธุรกิจของตัวเองมีงานที่มั่นคง มีความคิดที่มั่นคง มีความเป็นผู้ใหญ่ เกินวัยเกินตัวของเขา เออมีโอกาสที่จะเป็นรักแท้ของคุณนะ X of Cup สำหรับคนใหม่คนนี้ เป็นคนที่รักจริง มั่นคงจริงใจ ไม่หลอกลวง เพราะเขาเคยเจอกับเรื่องราว การถูกนอกใจ ถูกทรยศ ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลังจากคนรักมาแล้ว ดังนั้นคนนี้ปรารถนาที่จะมีรักแท้ที่ยั่งยืนถาวร อืม ตอนนี้เขาโสด และพร้อมแล้วเรื่องของหน้าที่การงานการเงินชีวิตความเป็นอยู่ พร้อมที่จะเริ่มต้นกับคุณแล้ว ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ สี่วันสี่สัปดาห์ หนึ่งเดือนหรือไม่เกินสี่เดือนเนี่ยอย่างช้าสุดเลยนะคะ สี่เดือน แต่อันคิดว่าหนึ่งเดือนเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วก็อาจจะนำพาให้เขาคนนี้เข้ามาพบเจอในชีวิตของคุณ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ energy ใหม่ๆที่จะเข้ามา Open your heart นะคะ ชีวิตของคุณจะได้มีความสุขอยู่กับคนที่ใช่ คนที่ศีลเสมอกับคุณนะคะ สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณมีความสุข สงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ